ในเมืองเล็กๆที่ชื่อ Amityville ในรัฐนิวยอร์กมีบ้านหลังหนึ่งที่โด่งดังในฐานะสถานที่แห่งความสยองขวัญบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักอาศัยธรรมดาแต่เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณและกิจกรรมเหนือธรรมชาติที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมากมาย Amityville เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมีชุมชนอบอุ่นและสงบสุขประชากรที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงานในเมืองใหญ่แต่ต้องการชีวิตที่เงียบสงบและปลอดภัยเมืองงอนนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยที่เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆและเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเมืองที่สงบสุขในปัจจุบันถนนสายหลักของเมืองนี้เรียงรายไปด้วยบ้านที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามและร้านค้าท้องถิ่นที่ดำเนินกิจการมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ บนถนนโอเชียนหมายเลข 112 มีบ้านหลังหนึ่งที่ดูสวยงามและมีลักษณะโดดเด่นบ้านสองชั้นสไตล์โคโลเนียลตั้งอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างห่างไกลมีสวนหน้าและหลังบ้านที่รกและไม่มีการดูแลรักษาแม้บ้านจะดูเงียบสงบในตอนกลางวันแต่ในตอนกลางคืนบ้านนี้กลับเปลี่ยนไปเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยความลึกลับ บ้าน 112 ถนนโอเชียนมีลักษณะพิเศษที่ทำให้มันโดดเด่นจากบ้านหลังอื่นๆ คือมีหน้าต่างสองบานบนชั้นสองที่มีรูปร่างคล้ายกับดวงตา สิ่งนี้ทำให้บ้านดูเหมือนกำลังจ้องมองผู้ที่ผ่านไปมา นอกจากนี้ยังมีประตูหน้าใหญ่และระเบียงที่มีรั้วเหล็กดัดซึ่งในตอนกลางคืนดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ คืนวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1974 เป็นวันที่ความสงบสุขของครอบครัวเดอเฟโอถูกทำลายลงโรนัน เดอเฟโอ จูเนียร์ได้ก่อเหตุฆาตกรรมสมาชิกครอบครัวของเขาทั้ง 6 คนภายในบ้านหลังนี้เหตุการณ์นี้ได้ทำให้บ้าน Amityville กลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและผู้คนทั่วไปเป็นอย่างมากการสืบสวนของตำรวจพบว่าโรนันได้ยิงพ่อแม่พี่น้องและน้องสาวของเขาขณะพวกเขากำลังหลับการกระทำนี้ได้สร้างความสะเทือนใจและความตกใจให้กับชุมชนอย่างมาก การฆาตกรรมครั้งนี้โหดร้ายอย่างยิ่งโรนันใช้ปืนไรเฟิล.35 มิลลิเมตรในการสังหารแต่ละคนในครอบครัวยิงพ่อแม่ของเขาที่ห้องนอนใหญ่จากนั้นไปยังห้องนอนของน้องชายและน้องสาวเขายิงพวกเขาในระยะใกล้แบบไม่ให้ตั้งตัวได้ทุกคนถูกพบในสภาพนอนคว่ำหน้าสื่อมวลชนรายงานว่าไม่มีใครในละแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงปืนเลยแม้แต่นัดเดียวซึ่งเพิ่มความน่าขนลุกของเหตุการณ์นี้ เรื่องราวความหลอนได้เริ่มต้นจากเหตุการณ์นี้ชุมชนใน Amityville ต้องเผชิญกับความสูญเสียและความหวาดกลัวเพื่อนบ้านของครอบครัวเดอเฟโอต่างรู้สึกช็อกและเศร้าโศกหลายคนเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆหลังจากที่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นในบ้านหลังนี้บางคนกล่าวว่าได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืนบางคนเห็นเงาลางๆในหน้าต่างของบ้านแม้ว่าบ้านจะว่างเปล่า มีข่าวลือว่ามีผู้คนเห็นอะไรแปลกๆ เช่นเห็นเงาร่างเด็กหญิงเดินผ่านหน้าต่าง หรือได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆในช่วงกลางดึกชาวบ้านหลายคนเริ่มหลีกเลี่ยงการเดินผ่านบ้านหลังนี้ในเวลากลางคืนด้วยความกลัวว่าจะพบเจอกับสิ่งลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อเรื่องราวของการฆาตกรรมถูกเปิดเผยความน่ากลัวและเรื่องเล่าลือต่างๆเกี่ยวกับบ้าน Amityville ก็เริ่มแพร่กระจายออกไปผู้คนเริ่มเชื่อว่าบ้านนี้ถูกวิญญาณของครอบครัวเดอเฟโอสาปแช่งและยังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติทำให้บ้าน Amityville กลายเป็นบ้านอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ตำนานเกี่ยวกับบ้าน Amityville ถูกเผยแพร่ไปทั่วสหรัฐผ่านทางหนังสือพิมพ์และรายการโทรทัศน์นักสืบสวนเหนือธรรมชาติหลายคนพยายามเข้ามาสำรวจและหาคำตอบเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แต่ก็ไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นได้ทำให้บ้านนี้ยิ่งมีชื่อเสียงในฐานะสถานที่อาถรรพ์ และแล้วบ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้างและไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัยเรื่องราวของบ้าน Amityville ก็เริ่มเงียบลงแต่1 ปีต่อมาครอบครัวใหม่ที่ชื่อลัดได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังนี้โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะต้องเผชิญกับอะไรในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ครอบครัวลัด จอร์จและเคที่ลัดเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความฝันจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีชีวิตที่ดีขึ้นพวกเขามีลูก3 คนได้แก่แดเนียลอายุ 9 ขวบ คริสโตเฟอร์อายุ 7 ขวบและมิสซี่อายุ 5 ขวบครอบครัวลัดเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีความรักใคร่ต่อกันจอร์จเป็นคนทำงานหนักและมุ่งมั่นขณะที่เคที่เป็นแม่บ้านที่เอาใจใส่และห่วงใยลูกๆอย่างยิ่ง ครอบครัวลัดกำลังมองหาบ้านใหม่ที่กว้างขวางกว่าเดิมเพื่อรองรับการเติบโตของครอบครัวพวกเขาได้พบกับบ้าน 112 ถนนโอเชียนที่ Amityville ซึ่งดูเหมือนจะเป็นบ้านในฝันของพวกเขาบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่มีห้องนอนหลายห้องและมีบริเวณสวนกว้างขวางที่สำคัญคือราคาของบ้านนี้ต่ำกว่ามูลค่าตลาดมาก ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด จอร์จและเคที่ได้ทำการตรวจสอบบ้านอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าบ้านยังคงสภาพดีแม้ว่าจะมีบางส่วนที่ต้องการการซ่อมแซมแต่เมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปก็ถือว่าคุ้มค่าจอร์จตัดสินใจทำการซื้อขายอย่างรวดเร็วโดยเชื่อว่าเขาจะสามารถปรับปรุงบ้านให้สมบูรณ์และพร้อมสำหรับการอยู่อาศัยได้ เมื่อครอบครัวลัดย้ายเข้ามาในบ้านใหม่พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังจอร์จและเคที่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีสำหรับลูกๆของพวกเขาพวกเขาเริ่มจัดบ้านและตกแต่งห้องต่างๆให้มีบรรยากาศอบอุ่นและน่าอยู่ แดเนียลและคริสโตเฟอร์ เด็กชายทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นกับการมีห้องนอนใหม่ที่กว้างขวางพวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานในสวนหลังบ้าน มิสซี่พบกับตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งที่เธอรู้สึกผูกพันอย่างแปลกประหลาดและตั้งชื่อมันว่าจอร์ดี้ เพียงไม่กี่วันหลังจากย้ายเข้ามาครอบครัวลัดก็เริ่มพบเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงแปลกประหลาด ทุกคืนครอบครัวลัดได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงกระซิบและเสียงกรีดร้องในตอนกลางคืนที่ไม่มีที่มาเสียงเหล่านี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสงบสุข กลิ่นเหม็น มีกลิ่นเหม็นคล้ายกับเน่าเหม็นที่ปรากฏขึ้นในบางส่วนของบ้านโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน กลิ่นนี้มักจะปรากฏขึ้นในห้องน้ำและห้องนอนทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ สิ่งของเคลื่อนที่เอง เฟอร์นิเจอร์และสิ่งของในบ้านเคลื่อนที่เองอย่างไม่มีเหตุผลหนังสือที่วางบนชั้นหลุดลงมาเองแก้วน้ำลอยขึ้นจากโต๊ะและตกลงพื้นแตกกระจาย การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม อุณหภูมิในห้องเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและผิดปกติบางครั้งห้องจะเย็นจัดถึงขนาดที่เห็นไอเย็นออกมาจากปากเมื่อหายใจแต่ในเวลาไม่นานก็จะร้อนจนไม่สามารถทนได้ จอร์จและเคที่พยายามหาคำตอบสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาตรวจสอบบ้านเพื่อหาสาเหตุของเสียงและกลิ่นที่เกิดขึ้นจอร์จเริ่มสงสัยว่าบ้านอาจมีปัญหาทางโครงสร้างหรือระบบท่อประปาที่อาจทำให้เกิดเสียงและกลิ่นแปลกๆได้ การตรวจสอบบ้านจอร์จตรวจสอบระบบท่อประปาระบบไฟฟ้าและโครงสร้างของบ้านแต่ไม่พบความผิดปกติใดๆ การพูดคุยกับเพื่อนบ้านเคที่พูดคุยกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านและเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเพื่อนบ้านหลายคนได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมและข่าวลือที่เกี่ยวกับวิญญาณในบ้าน เมื่อเหตุการณ์แปลกประหลาดไม่ลดลงครอบครัวลัดต้องพยายามหาวิธีรับมือและใช้ชีวิตร่วมกับความกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกวัน การตั้งกล้องถ่ายเหตุการณ์จอร์จตัดสินใจตั้งกล้องถ่ายภาพเหตุการณ์ในบ้านเพื่อหาหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กลับพบเพียงภาพเบลอและเงาลางๆที่ไม่มีคำอธิบาย ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน เหตุการณ์แปลกประหลาดทำให้ชีวิตประจำวันของครอบครัวลัดเต็มไปด้วยความเครียดและความกังวลพวกเขาเริ่มมีปัญหาการนอนหลับและความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มตึงเครียด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้าน Amityville ยิ่งนานวันก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นความกลัวเริ่มก่อตัวในจิตใจของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เหตุการณ์ที่น่ากลัวขึ้น วันหนึ่งมิสซี่เล่าให้เคที่ฟังว่าจอร์ดี้ตุ๊กตาของเธอบอกว่ามีวิญญาณในบ้านและวิญญาณนั้นไม่พอใจที่พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ความตื่นตระหนกของครอบครัว จอร์จและเคที่เริ่มตื่นตระหนกเมื่อพบว่ามีรอยเท้าของใครบางคนที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวปรากฏอยู่บนพื้นในตอนเช้ารอยเท้าเหล่านั้นชี้ไปยังห้องของ มิสซี่ เมื่อความหวาดกลัวถึงขีดสุดจอร์จและเคที่ตัดสินใจว่าต้องหาความช่วยเหลือพวกเขาได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านเหนือธรรมชาติเพื่อขอคำปรึกษาและหวังว่าผู้เชี่ยวชาญจะสามารถหาคำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนเรื่องราวบ้านอาถรรพ์ Amityville ในรัฐนิวยอร์กถ้าชอบรอฟังต่อใน EP ถัดไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอบคุณค่ะ